สวัสดีครับ พบกับ realme GT 5G ครับ เปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการวันนี้นะครับ ด้านสเปคต่างๆ ก็อย่างที่ preview ไปก่อนหน้านะครับ แต่ราคาเนี่ย บางคนก็บอกว่าความแรงมันมีคำว่าแพงซ่อนอยู่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่ดูแล้วก็ลองเล่นมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สมราคาอยู่เหมือนกัน รุ่นนี้มากับหน้าจอ AMOLED 120Hz นะครับ ทัชกันหนึบๆเลยเพราะ Touch Sampling เขา 360 นะครับ ขนาดเนี่ยถือว่าพอดีมือมากๆนะครับสำหรับ sizing เนี่ยเป็น sizing ที่ผมก็นั่งชอบเลย แล้วก็หลายคนเนี่ยจะชอบด้วย เพราะว่าสามารถจับถือมือเดียวได้นะครับ เขาสามารถปรับสีสันปรับ Dark Mode นะครับ แล้วก็มี O1 Video Enhance นะครับ เวลาเราดูวิดีโอดูคลิปต่างๆเนี่ยมันจะคมชัดพอสมควรเลย มาพร้อมกับกล้องหน้า 16 ล้านแบบ Punch Hole นะครับ แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อที่ครบทั้งหูฟัง 3.5 Type C แล้วก็ลำโพงสเตอริโอคู่บนล่างนะครับ อันนี้เสียงดังแล้วก็มีมิติอยู่พอสมควรเลย เรื่องของฝาหลังถือว่าสวยงามนะครับ เป็นฝาหลังกระจกครับ เป็น Dashing Layer ซึ่งในไทยเนี่ยมีเข้า 2 สีก็คือตัว Dashing Blue ตัวนี้แล้วก็ Racing Yellow นะครับ ก็สีน้ำเงินแบบนี้ผมว่ามันดูเคร่งขรึมดีนะครับ ดูภูมิฐานแล้วก็สวยดีนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 64 ล้านพิกเซลแบบ Triple Camera นะครับ เรื่องของซอฟต์แวร์เข้ามากับ Android 11 ครอบด้วย realme UI 2.0 นะครับ จริงๆก็จะได้เป็น Android 12 แน่นอนเพราะประกาศในงานเปิดตัวไปแล้วนะครับ เรื่องของการใช้งานต่างๆถือว่าลื่นไหลนะครับ ROM เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดี รองรับการเชื่อมต่อครบทั้ง 5G Bluetooth 5.2 แล้วก็ NFC นะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ ถือว่าครบเลย แล้วก็สามารถควบคุมอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ได้นะครับ แน่นอนว่า realme เนี่ยเขามีอีกเยอะที่จะรอเปิดตัวนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของแอปพลิเคชันอื่นๆ แล้วก็ลงผ่าน Play Store ได้ เช่นเดียวกับแอปที่ผมชอบก็คือ Absolute นะครับ ตัวนี้เป็นแอปที่เอาไว้ตัดต่อ Vlog พวกวิดีโอเอาไว้ลง TikTok ลง Story IG อะไรอย่างนี้นะครับ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ ของเขานี่เยอะมาก เพราะว่า คนจีนเนี่ยเขาจะชอบถ่ายวิดีโอแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อย่างงู้นอย่างนี้ลงนะครับ ก็เป็นสไตล์ของเขาและอันนี้มีให้เลือกเยอะมากๆ แล้วก็ใช้ง่ายด้วย นอกจากนี้ก็มีเรื่องของโหมดเกมนะครับที่สามารถปรับได้เยอะเลยนะครับ เรื่องของ performance เรื่องของการตั้งค่าพวกการแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงโหมดสั่นอะไรอย่างนี้นะครับ คือเยอะจริงๆ แล้วก็เรื่องของ Focus Mode ที่จะปิดทุกอย่างเพื่อให้คุณสามารถเล่นเกมได้เต็มที่นะครับ เรื่องของ performance เองผมไม่ค่อยห่วงนะ เพราะว่าตอนนี้ใช้ Snapdragon 888 นะครับ ปรับแม่งสุดทุกอย่างเลย แล้วก็ลื่นด้วยนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งตรงที่มันจะร้อนนิดนึงนะครับ ถ้าคุณปรับสุดอย่าง PUBG เนี่ยคุณปรับได้ถึง Ultra HD แล้วก็ 60 เฟรมเลย เล่นกันลื่นๆ ภาพสวยๆ นะครับ ฟินๆ กันไป Antutu Test ได้ 750K บวกนะครับ บางคนบอกถึง 800,000 เลย ผมว่ามันก็เยอะดีนะ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานมากนักนะครับ ส่วน Storage เนี่ยใช้ UFS 3.1 ก็เป็นตัวท็อปของตอนนี้เช่นกัน ส่วน GPS เองก็ test ได้ค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ ก็เปิดปุ๊บมาปั๊บเลยตามสไตล์ของมือถือ flagship นั่นเอง กล้องเขาเนี่ยใส่มาที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ มี Ultra Wide แล้วก็ Depth Sensing นะครับ เรื่องของ AI ต่างๆ ก็ช่วยในการถ่ายภาพให้สวยงามยิ่งขึ้น วิดีโอนี้ถ่ายได้สูงสุดถึง 4K 60 เฟรมนะครับ แล้วก็มี Ultra Steady ด้วย สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอรวมถึง AI วิดีโอได้ และก็มีโหมดการใช้งานอีกเยอะอย่าง Dual View AI ID Photo นะครับ นี่จะเห็นว่าเรื่องของคุณภาพรูปถ่ายเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เน้นมากนะครับ แต่เรื่องของกล้องเนี่ยผมว่า realme ทำได้ดีครับ เรื่องของการเก็บสีสันอะไรต่างๆเนี่ยถ่ายออกมานี่สดเลยนะครับ การประมวลผล HDR ต่างๆ ถ่ายอาหารค่อนข้างสวยครับ สีสันเนี่ยดูน่ากินนะครับ จะเป็นข้าวผัดเอง จะเป็นขั่วไก่แต่ผมก็ถ่ายมาหมดนะครับ คือจะเห็นว่ารูปออกมาเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับที่ตาเห็นนะครับ เช่นเดียวกับโหมดกลางคืนนะ คือจะเห็นว่าเก็บรายละเอียดสีแสงอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับ แม้กระทั่ง Ultra Wide ที่สามารถถ่ายในโหมดได้เช่นกันนะครับ ส่วนตัวก็นั่งชอบนะสำหรับโทนสีของ realme เองนะครับ มาดูกันถ่ายคนดีกว่านะครับ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ เป็นหลังขาวดำหน้าชัดนะครับเนี่ยก็จะเป็นถ่ายแบบ Portrait ปกตินะครับ ตัดขอบค่อนข้างเนียนเลย แล้วก็ถ่ายกลางคืนดีซะด้วยนะครับนี่ผมลองมาหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าพอใจ สำหรับ realme GT 5G ก็เป็นมือถือ flagship ที่พอจับต้องได้ไม่ยากนะครับ จุดขายของเขาเนี่ยอยู่ที่ความ compact นะครับ ผมถือมือเดียวใช้งานได้สบายเลย แล้วก็พกพาสะดวกด้วย เรื่องสเปคต่างๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้ Snapdragon 888 5G เชื่อมต่อครบนะครับ พอร์ตก็ครบ ลำโพงคู่สเตอริโอด้วยนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างดีทีเดียว ส่วนกล้องเนี่ยก็พิสูจน์แล้วนะว่าคือถ่ายสวยพอสมควรเลย แม้ว่าฮาร์ดแวร์จะไม่ได้หวือหวามากอย่างคู่แข่งกันนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยคู่แข่งเขาก็ค่อนข้างแรงนะครับ โดยเฉพาะค่าย X เนี่ยเขาขายอยู่ที่ 17,000 กว่าๆนั่นเองนะครับ แล้วสเปคเนี่ยเรียกว่าสูสีกันมากๆเลย อันนี้ก็ลองไป research อีกทีนะครับว่ารุ่นไหนดีกว่าชอบรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ ราคาเนี่ยเขาอยู่ที่ 19,990 บาทนะครับสำหรับราคาเต็มแล้วก็ราคาโอเปอเรเตอร์3ค่ายเนี่ยเขาเปิดที่ 11990 นะครับ ก็สมัครแพ็กเกจ 5G ต่างๆไปนะครับ วางจำหน่าย 26 มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับ